ปากพารวยห้าวันเกิด สาริกาลิ้นทอง พูดจาดีมีเงินล้าน ค้าขายร่ำรวย การงานสำเร็จ อันดับหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ ดวงการงานช่วงนี้มีโอกาสได้ยกย้ายตำแหน่ง ได้รับผิดชอบ หรือติดต่องานกับคนใหม่ๆ ซึ่งคุณจะต้องปรับตัวให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งจะประสบความสำเร็จทางด้านการงานอย่างแน่นอน ส่วนการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่มีรายรับมากกว่ารายจ่าย จะมีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่ม ใครที่ทำธุรกิจค้าขายออนไลน์ช่วงนี้ สร้างยอดขายดี มีกำไรเทน้ำเทท่า ชีวิตของคุณจะเริ่มก้าวหน้าแล้ว จะประสบความสำเร็จ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา อันดับสองสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร การงานช่วงนี้จะมีผลจากความเพียร ความพยายาม จะเริ่มเห็นผลแล้ว การงานจะค่อยๆสำเร็จไปทีละเรื่อง ส่วนการเงินมีโอกาสหารายได้เข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่อง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ช่วงนี้ค้าขายถือว่าโดดเด่นเป็นพิเศษ จะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ ยิ่งขยันยิ่งรวย ขอให้คุณขยันเข้าไว้ จะได้มีเงินใช้จ่ายคล่องมือ อันดับสามสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นั้น หน้าที่การงานของคุณโดดเด่นดี หากหวังพึ่งคนรอบข้างอาจจะยากหน่อย คุณจะต้องช่วยตัวเอง ยิ่งขยัน การงานของคุณยิ่งจะก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น แถมผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ ชี้ช่องทางในการสร้างรายได้ ทำให้การเงินของคุณนั้นดีมากยิ่งขึ้น มีรายได้ก้อนใหญ่จากการทำงาน จะประสบความสำเร็จเกินคาด มีเงินทองล้นมือ มีโอกาสได้หยิบจับเงินแสนเงินล้านอย่างแน่นอน อันดับสี่สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ ดวงการงานดี สิ่งที่คุณเพียรพยายามหรือลงทุนไป หลังจากนี้จะเริ่มเห็นผลสำเร็จแล้ว การเงินของคุณจะได้รับผลตอบแทนชิ้นใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนใหญ่ หรือสิ่งของที่คุณอยากได้มานาน ของมีค่าต่างๆ มีโอกาสจะได้สมดั่งใจ หรือมีโชคลาภลอยเข้ามา ความรวยจะเริ่มปรากฏเด่นชัด หนี้สินที่เคยมีจะหมดไป สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ดวงมีเกณฑ์ทำงานหนัก แต่งานของคุณนั้นจะนำมาซึ่งรายได้มหาศาล ยิ่งขยันทำงาน ยิ่งได้เงิน ส่วนใครที่ต้องการหวังพึ่งดวง บอกเลยว่าหลังจากอาทิตย์นี้เป็นต้นไป ดวงโชคลาภถึงจะโดดเด่น ขอแนะนำให้ทำบุญเสริมดวง ด้วยการถวายสังฆทาน หรือสวดมนต์ไหว้พระ จะช่วยส่งเสริมดวง ให้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หรือหากใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อาจมีลุ้นรางวัลใหญ่ ดวงชะตาจะค่อยๆดีขึ้น มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโต อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ